สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพรานฐาวิถีอีสานครับผม
ครับสสพรานฐาวิถีอีสานครับ
นี่ครับผม
สวัสดีครับผมที่ไหนครับ
ครับผม
โอ้บาน
มื้อนี้มาอย่างครับทีมงานเฮาโว้ว
มาสอนฮวก
ใช่ครับมาโชว์กันนะนี่โอ้ตัวใหญ่เด้อตัวนี้
ฮวกกบครับ
แม่นบ่ครับนี่
แม่น
หลายครั้งแต่ว่าแล้วยาก
เอ้ยพี่น้องครับตัวกำลังงามเลย
เป็นงูเป็นงูเลย
อู้ทำได้บาทละซ้ำนี่มันก็พออยู่พอกินไว้ๆตัวนี้พี่น้อง อู้หลาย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 
หลายเรื่อง เนี่ยเป็นงูยามยากไปไหมป๊าด
ครับครับครับ เดี๋ยวให้พานเพิ่นสอนซะก่อน
หลาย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 
บัดนี้พ่อผมนี่ยังบ่เคยมาจากเทื่อมาสอนฮวกสอนเฮียกันบ่ครับ
บ่ ครับผมเคยมาแต่เพิ่งครั้งแรกนี่ครับ
บัดนี้อยาก
โอ้มันขึ้นเป็นตะมันแท้
เอ้าทีมงานพาวิถีอีสานมากิน 2-3 เทื่อแล้ว
สมว่าแต่ป้าได้บาทละซ้ำเนี่ย
ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่เลย
เบิ้เป็นตัวใหญ่รู้ไหม
ปกตินี่พานพุ่มครับก็เลยอยากถามอยู่ว่าปกติพานพุ่มเอาไว้จะได้กินครับคำว่าฮวกเนี่ย
ไปหมกเลยแหละครับ
มกก็ได้
ส่วนมากมีแต่หมกครับม่วงนะ
อ้อได้บ่
ได้ครับออกอะไรใส่ผักใส่
แกงใส่ไม้สมได้บ่ห้วย
ได้
สูตรได้อีกแล้วพี่น้องอ้อได้อ้อใส่ผักใส่ตี
มันขมมันลำดีตัว
เพราะว่าช่วงนี้นี่น้ำมันสิแห้งแล้วพี่น้องเราก็ต้องซ่อนไป เป็นไงครับทั้งผลก็หลายกันแม่นบ่
เอาคุณกับนี่แน่
โอ้หลายอยู่
มันขึ้นไป
เอาเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนครับพี่น้องครับให้พานเพิ่นสอนทางนี้ก่อน
สอนทั้งล่างนี่ขึ้นไป
ครับครับครับเอาสอนไปหน่อยก่อนพี่น้องครับ
วันนี้พันถามมักสอนไปสิมักคือตาตรงมือเนี่ย
ไปเพิ่นสอนครับผม
ต้นเจ้านี่มันอะทะ
ครับ
ยาบยาบยาบอยู่มันหัน
หลาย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  ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พานเพิ่นสอนซะก่อน นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ อันนี้พ่อผมพักอย่างครับนี่มาแนะนำให้พี่น้องฟังนะครับนี่ ให้พาพี่น้องเบิ่งกันล่ะนี่ นี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้คือผักน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาแต่ว่าบ่อยากรู้ว่าพี่น้องเคยเห็นบ่ครับผมเอาลงมาเป็นพี่น้องเบิ่งกันนะพ่อผม
โอ้ย
มันผักอย่างพ่อผมหูจักบ่
ปาดเธอกับซุปหน่อไม้ไหม
ผักหยังครับ
ผักแวนครับผักแวน
มันแมนดิบ่
แม่นะครับเลย
คือสิน้อยท่านเนาะผักแวนเนาะ
ผักแวนสำนีละมันบ่งามเนาะ
ผักแวนกับผักพายอันเดียวกันบ่
โอ้ยบ่ว่า
ผักพายเป็นแบบใดพันผมเคยเห็นบ่ครับ
เห็นบักไผ่ มันคือกัน
เป็นคือไม้พายเรือนี่บ่ โอ้
มันคือหยังจ้ะ
เอามากินสดๆเลย
ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ยังสิเลยน่ะ
โอ้บ่ล่างมาอย่างเลยกับพันผมเฮาเอามาเราเอาเข้าปากกินพ่อกินหญ้านี่พ่อปั่นงัวปั่นควาย
คันน้ำไม่ลายมันสิเป็นยอดยาวๆก็เด็ดเอาค่าเนี่ย
ครับบอกง่ายๆว่าอันนี้คือเป็นผักที่ปลอดสารพิษเกิดอยู่น้ำไผ่น้ำห่น้าเฮา
แม น มันบ่ทันฉีดยาวันยาแล้วน่ะ
ครับอันนี้เพราะว่าอยู่น้ำหน้าเฮา บ่ใส่สารเคมีครับพันผม
ใส่สารเคมี
เพราะว่าข้ามันถ้าสังเกตเบิ่งเลยว่าครับเฮาใส่สารเคมีนี่ครับพี่น้องครับ สิบ่มีข่อยขี้กระเดือนจังซี่แม่นบ่พันผม
ใช่บ่มี
นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือให้หน้าที่บ่มีสารเคมีนี่เฮาสิมีข่อยขี้กระเดือน
บ่มีกินเดือน
นี่ครับพี่น้องครับหลายบ่ครับพี่น้อง
เขาก็งามอุดมสมบูรณ์
นี่นะครับผมบอกไงว่าสิบ่มี
นกหนูปูปีกเบิด
ครับบอกไงว่าคำเฮาใส่
คือกบเก็บบ่นั่นก็เบิดกินขันบ่วิทยาสารเคมี
ครับ แมนเพราะว่ากบเขียดหรือว่าลูกมันนี่
ครับ
คำเฮาใส่นี่มันสิบ่มีมันสิบ่แพบ่พันกบ
บ่มีเลย ในหน้ามันตายหมด
พวกกบพวกเขียดก็บ่มี
ตายหมด
แต่ว่านี่คือบ่มีลูกกบลูกเขียดก็หลาย
ลูกโกลูกเขียนนี่เราก็กำลังสอนนี่แหละวิธีสอนน่ะ
เฮ้ยผักหญ้าขาหุ้นก็เก็บไปนะครับพานผมเอาไปปั่น อันใส่อันกินครับอันป่นกับลาบกับแจ่วได้เป็นหยังบัดนี้ผักกับผักธรรมชาติครับพี่น้องครับ
มันอันน้ำมันลึก
ครับน้ำเดือกมันยาวเห็นบ่
มันยาวมันอันยอดมันฟู
โอ
เนี่ยก็ได้แค่ทั้งสี่แหละ
้ โอ้
ขนาดไม่หลายมันสิยอดฟู
ครับแต่ว่าจังน้อยเขาก็ต้องได้ถ่ายถิ่มคือเก่าเพราะว่าจังน้อยเขาก็สิเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้ก็ได้ครับ ครับผมเพราะว่า ทางนั้นมันบ่มีน้ำเขาก็สิ ทำการว่านออกครับพี่น้องครับก็คือว่าง่ายว่าเพิ่นพายเอานะพี่น้องครับเพราะว่าเขาใส่เครื่องได้พอทั้งนี้ คู่มือนี่มันก็ทันสมัยขึ้นแน่เนาะ ประหยัดเวลาแล้วครับพี่น้องครับนี่ให้พานผมเฮ็ดหยังครับนี่
เนี่ย แต่มัน น้ำลึกๆเนี่ยมันจะออกมาเนี่ยยอดลักษณะเนี่ย แกงล้างน้ำล้างออก
ครับเอาไปล้างเอาทีนึงเนาะ
เนี่ยไปล้างออก
ครับครับครับ
กับซุปน้ำใหม่นี่ม้วนใส่ม้วนใส่ม้วนใส่เดี๋ยวคำเดียวสลัดซ้ำเนี่ย
แต่ว่าเขาต้องไปล้างซะก่อน
ไปล้างออกดีๆเนี่ย
ครับ ครับผมต้องล้างดีๆซะก่อนนี่คือลักษณะมัน
กับซุปน้ำใหม่ม้วนใส่เลยเนี่ย
โอ้ต้องล้างซะก่อนเนาะพานพรมเนาะครับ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 เอาน้ำพานพรมไปกินโชว์ซิ
ล้างแล้วก็
ครับทีมงานพานวิถีอีสานเฮาก็ได้ มื้อนี้นำทีมโดยพานสาร ป้าเย้าแล้วก็ พานถาครับพี่น้องครับให้เพิ่นสอนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะผุนครับผมให้เพิ่นสอนซะก่อน เพราะว่าพานถาก็โชว์แล้วว่าซั่นว่าก็พอได้อยู่ว่าซั่นว่าครับพี่น้องครับมีบาทได้บาทบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นสอนไปก่อนครับพี่น้องครับเฮ้ยกำลังได้แล้วครับว่าซั่นว่า นะครับผมสอนไปทั้งพุ่นละ นี่แหละครับพี่น้องครับคือบรรยากาศน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงไถนาหุดแล้วครับพี่น้องครับเริ่มเฮ็ดนาแล้ววันนี้ ไถนาหุดแน่ผู้บางคนเพิ่นไถนาหุดแล้วเพิ่นก็พายเอาแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางคุณครับผมเพิ่นกำลัง พายหรือว่า เฮาสิใส่อันแบบอัน นี่ครับพี่น้องครับก็คือใส่เข่าบ่เข้าไปครับพี่น้องครับ
ลูกเป็ด
ป้าเย้าก็สอนทางคุณครับผม
ฮะ
สอนมาทางคุณซะก่อนครับ พานถาก็สอนมาซะก่อน
นั่งอยู่ห้องก็บอกปังมันอยู่พ่นขาไปหาเนี่ย เดี๋ยวนั่นแป๊บๆนี่น่ะ
โอ้ย สอนมาเบิ่งก่อนนะพานถาสู้ฝีมือก่อนนะ
เจ้เห็นนี่เนี่ย
สู้แม่บ้านมันได้ยี่บ่เดี๋ยวนี้พานถาเฮา
ก็ได้อยู่ครับ คิดว่า
พอได้อยู่ได้กินนี่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ มีตัว แล้วฮอดปู
ทั้งปู
โอ้
เอาออกมันเอา
หลายตัวเต้นนะ
แม่งนี่ครับพี่น้องครับโอ้ยปูกระเด็ดอีกโอ้ยเอารถ
เอาแน่ปู
ปูเก๋า อุ้ยตัวงามพี่น้อง
โอ้งามเลยวะ
อู้กำลังสิเป็นอันนี้บ่นี่
ตัวสวยอะ
ลุงมาเป็นขาก็มีครับ
ขาแล้ว
ใช่
มีกบน้อยแล้ว
อันนี้บ่
มันติดไปแล้ว
ครับผม
โอ้มันห่างสั่นตัวนี้ไหม
อันแล้วมันจังน้อยก็หางออกหมดจ้ะ
จังน้อยก็บ่มีหางครับ
บ่มีหาง
อู้แม่นบ่
เป็น แม่นครับ
แต่เป็นกบน้อยก็บัด
จังน้อยก็เป็นตัวกบน้อยเด้อบัดนี้
โอ้นี่ครับพี่น้องครับแหมมานมาแล้วครับผมปะทุกคนจะได้แล้วเอ้า
หลายบักหลาย
สั่นไปเรื่องครับพี่น้องครับ นี่ครับผม นี่ครับผ่านผาพุ่นนะ งาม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 
โอ้ยคนปีนวิ่งสอนซะบ่มันหมานดอก ปีนวิ่งสอนมันหมาน
เอาขึ้นมาพี่กับตาครับพี่น้องครับ
มันบ่หมานทางหนึ่งเฮาก็เอาทางหนึ่งก็
เออตี
หวยมดแดงเลยครับ เอาทางพี่กันมันบ่หมานเฮาก็เอาทางพี่
เปลี่ยนทาง
ครับพี่น้องครับผลงานผลงานผลงาน
งามงามแต่นายจะซ่อนได้
โอ้งาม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 
หัวไข่หัวหน้านี่นะ
มันสิโดดมันสิโดด
หัวไข่หัวหน้ามันคือคัก
งามพี่น้องครับเอาให้พันไปสอนทั้งคนทั้งคนไปทั้งคนแล้วครับไปเลย
อันนี้พูด
นี่ครับป้า กับหมานพ่อป้าคือกันเอาไม่ได้ตัวงามๆตัวนี้เนาะป้าเนาะ โอ้เนาะพี่น้องครับ นี่ครับผมบรรยากาศตามทงไฮตรงหน้าเขาเนาะพานสารเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงไถนาปังกันเป็น
กำลังไถห
ไถนาหุด
ดเตรียมไว้
นี่ครับพี่น้องครับแสดงว่าลูกกบลูกเขียดมีเบิดน้ำไทยนาสิ
มี อยู่มันแต่น้ำมันไหลมันสอนไม่ได้ต้องหาสอนให้มันขอด
โอ้ห้ามประหารลำหมองมันขวัญจังสิ
น้ำไหลมัน
เอาไปใส่เบ็ดอีกบ่ครับเนี่ย
กระจาย
โอ้ยบ่เอาไปอ้อกินดีกว่า
อ๋อกินสิ
ครับ ใส่เบ็ดก็ยังเผาจะเผาใส่ด้วยพี่น้องเนาะ เพิ่งกินมาป่าใส่เบ็ดมากินพันได้เบิดอยู่ครับ
เตรียมดินไว้
อยากกินฮวกแล้วทั้งนี้ ครับป่าหมานมาคือกันเอา หมานบาทละ2-3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวแล้วแต่บาทถือบาทบ่ถือครับ พันถาเด้น้ำพุ่นเด้
ผมสวนเอาหอดหอยเด้ครับ
โว้ ขามานเฮา
ไม่หยังผมเอานั่นนี่ผม้
โอ้มันอ่ะโอ
ได้หอดหอย
วิ่งวิ่งสอดอีกทีคือมัน
ครับผม
อันนี้หอยยังครับเนี่ย
อันนี้หอย
หอยหน้าหอยหน้า
กว้างหอยปากกว้างหอยนะ
หอยหน้าหอยหน้า
หอยหน้าครับ
เอาแม่เอาแม่ครับ
หอยปากกว้างไปเลย
บ่แม่นหอยเชอรี่บ่
ปล่อยปล่อยปล่อยมันแปะ
บ่
โอ้บ่เอาบ่
บ่บ่มันแปะ
หอยรถไถไปที่เหยียบคือเก่า
ไม่แต่มันแปะ
หอยปากกว้าง
โอ้ยเสียเพื่อจังเนาะ
พวกหอยโข่ง
มันบ่กินข้าวบ่
หอยหน้า
บ่ว่ากินเขามัน
บ่ไปกินมันหอยเสรี
ครับเอารถครับพี่น้องครับผมว่า
แต่บาทซ้ำนี่ก็เอา
โอ้บาดละหลายตัวแต่ละ
เอารถ พออยู่ได้กินนะครับพี่น้องครับโอ้ยงาม งาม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  ครับพี่น้องครับ โอ้ยอยากดีใส่เด้อ โอ้ยเนาะ โอ้
ผู้ใดมันสอนเราได้ผู้ใดมัน
ครับเอา
มันอยู่ครับมัน เสรีนี่
อันนี้เสรีนี่
พี่น้องครับ
เสรีแล้วกันเลย
อันนี้เสรี
หอยเชอรี่หอยเชอรี่ต้องทำลายคน
มาแต่เสียอ๋อ
มันหลายโพดของเสรีนี่
มานี่ครับผมงาม
เจ้
นี่ตัวกำลังงามครับพี่น้องครับกำลังเป็นแข้งขา
มีวันวิทย์หอยอันหน้าถึงหอยหอยนะ
แสดงว่าข้ามันใหญ่กว่านี้เฮากินบ่ได้แล้วบ่ป่า
หอยตัวมันดีกบหน่อยไหม
กินได้กันเป็นมันเป็นกบน้อย
มันบ่ทันมันแล้ว
มันเป็นกบน้อย
ครับ
กบหน่อยไปป่นใส่บักพริกดิบมันแซ่บเลย
เอาที
ครับผม
ยี่พริกดิบ
หมานมาแล้วครับผมไป
ห่วยนึงเส้นหรอ
ครับพี่น้องครับ
กบหน่อย
ครับ
ผู้ใดมันสอนเด้อมื้อเนี่ย
สอนไปสอนไปเรื่อยๆสอนไปจักหน่อยกับพ่อไปอยู่ไปกินครับ
นี่ละ
บ่ต้องเอาหลายดอกเอาพ่อได้อยู่ได้กินพ่อได้ไปซิม
พ่อก็หาย
ครับแก้พ่อก็หายพี่น้องเนาะ
พ่ออยู่
นี่แหละครับน้ำบวกน้องจังซี่แหละครับผมเพราะว่า เขาบ่สอนน้ำมันก็แห้งคือเก่าบ่พันสาร
น้ำแข็งก็เพราะว่าเขาเดี๋ยวเขาจะเปียกน้ำออก เตรียมจะบ้านเขา
ตอนนี้ได้หัวดีครับ
พอตาดินกามเราก็จะมา เอาเขามาหว่านปุ๋ยหว่านแล้วก็ห้องพื้นแล้วก็ เอารถมาปั่น
นั่นบ่ครับ
แม่น ผมปั่นแต่ผมผู้เดียวนั่น
โอ้
มา
จงน้ำพามพามาสะดำ
เฮาบ่ปั่นหรอกติ
บ่ จะมาสะดำ
โอ้นะครับพานถาเฮา
โอ้งามจัง
บาดใดมีตัวงามๆ
ขายก็บาทตอนไหนก็ยังถืออยู่ขามกันว่า
ตอนมาได้เถื่อวันนั้นแต่ว่าเขียดก็เถื่อครับ
พี่น้องเอ้ยอันนี้เขียดหน้าไง
หน้านี่ไง ขาหักขา
จะน่า มาหาเพิ่นดอก
ฮะ
เอาไปรวด
เอาไว้เลยจะไปเต้นออกไป
บ่โดดบ่
มันโดดออกคือเขาละมาหา
ครับผม
ไหนบอกไหน
ไปเอาบวกนี่อีกเอาบวกหนึงครับพี่น้องครับไปพอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าย่ามกินลูกกบลูกเขียดก็กินอยู่เนาะพานสารเนาะ
เนี่ย
แต่ว่ามันก็หลายอยู่มันกินบ่เบิดดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้หาค้าหาขายเนาะพานสารเนาะ
เห็นเขาบ่หาไปมันก็ตายคือเขา
ครับ
มันหาไปกินเนี่ยมันถ้ามันขอนนี่แหละ
ครับพี่น้องครับหาน้ำขอนไปสินะครับพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินไป
นกหนูปูผีมากินคือเขา
เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็กินน้ำแหน่แม่นบ่
กินน้ำแน่หมองไหนมันน้ำมันไหลก็จงไว้เพราะกินไม่ได้ต้องได้จงไว้
ครับ ครับมันก็แพ้กับพันไปคือเก่า
มันแพ้ นี่แหละหมองมันที่แพ้ก็ยังหมองน้ำไม่ไหลล่ะหมองมันแพ้ หมองไหนมันขอนเดียวไม่ได้แพ้ดอกเพราะมันน้ำแห้งนกหนูปูผีไม่จะกินหมด
ครับ โอ
งูเหี่ยวเกี่ย้วคอหมดแล้วมันจะกิน
ครับ
มันบ่ไปกินแต่คนเด้หนูก็กินนกก็กิน
เนี่ยครับพาน ต้นสนไปนะพูเฮ้ยนี่แหละครับทีมงานพานวิถีอีสานครับไปได้ครับพานพรมมื้อนี้
โอ้ย
ท่านพวกมันนี่
สมใจอยากแล้ว
ผมอยากแล้วผมเนี่ย
หรูหราหรูหราอาหารนะ
เฮ้
คัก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 
ย
หัวกบตัวนี้ก็กบตัวน้อย
ว่าไงว่าเพิ่นอยากกินฮวกมื้อนี้ก็เลยพาพันพรมมา
โอ้ยผมมา
ถ้ามาสอนมึง
กินน้ำสักเทียน้ำก็อยากอะเนาะ
ก็เลยว่ามื้อนี้พาพันพรมมากินซื่อๆเอาไปพอได้อยู่ได้กินเนาะ
ผมไม่ได้กิน
ครับ เศรษฐกิจพอเพียง
มันก็ใช้เวลาบ่หลายปานใดครับพี่น้องครับมาประมาณครึ่งชั่วโมง
ข้าวเดียวนึงเว้ย
คิดว่าพันพรมผู้เดียวก็น่าสิอิ่มอยู่นะซั่นนี่
โอ้กินน้ำมันครับ
บ่แม่นบ่
ครับกินน้ำมัน
หมกเด้อพ่อเด้อเอาไปหมกน้ำเอาเจาะหมกหม้อนี่สุดยอดเลย
โอ้ใส่ผักอีตู้บ้านเฮา
แม่นบ่
แต่ผักอีตู้บ้านเฮาเนาะ
ผักอีตู้เฮามันจะหอม
ครับ นี่แหละคืออยากให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งว่าน้ำทงให้น้องนาเฮาเบิดตัวนี้อยู่ได้กินแม่นบ่
มื้อแต่น่ากินอีสานมื้อน่ากินเนาะ
ครับ
โอ้ยดูให้มันมาทหารมันหา
ครับคำบ่อึคำบ่ค้านนี่ บ่อึดอยู่กินดอก
บ่อยู่กิน
อยู่กินก่อนบ่
ครับผม
คันนอนอยู่เตียงบ่ได้กินคือว่า
ขาด
เฮ้ยนะ เป็นนะครับพันถามเมื่อยบ่
เมื่อยครับ
ล่าวะล่ะ
ว่าเมียงได้เบิ่นตายก็สอนหัวก็ได้
แดดฮ้อน
แดดมันร้อน
แต่ว่าก็ใช้เวลาบ่ถึงปานใดมาเพราะว่าก็ใช้เวลาบ่เกินนั้นครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ
เพราะว่าเฮาก็เอาไปพอได้อยู่ได้กิน
ครับผม
เนาะ
นั่น
ตัวที่มันเหลือก็เอาไปมันใหญ่ไป
มันใหญ่ไป
ให้มันนั่นแบบว่าแพร่ออกแม่แพร่ลูกไปทางหน้านำ
มันได้แปรพันธุ์นิดหน่อย
ครับบ่แม่นว่าเฮาสิไปหาขายถ้าหาขายนี่หาเท่าใดมันก็บ่พอ
ครับเพราะว่าเปลี่ยน
ครับบ่คือเฮาหากินเนาะ
หาขาย
อันนี้คือเฮาหาอยู่หากินซื่อเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาเนาะ
เพิ่นพากินมาแต่ใด
ครับเพราะว่าการกินเพื่อความอยู่รอด
แม่น
เนาะ
คนอีสาน
คันบ่กินอยู่บ่รอดคือว่า
ครับผมเพราะว่าก็เว้าง่ายๆว่าสำหรับฮวกนี่ก็ถือว่าเป็นอาหารแซ่บของคนอีสานเลยก็ว่าได้
เป็นมาแต่ใดแต่กำเนิดพุ่นละแต่ผู้เฒ่าผู้แก่มันพุ่นละพากินมา
นี่นะครับพี่น้องครับ
คุยพุ่นละ
เมื่อนี้พาพานพรมมาซื้อดอกพันอยากเพราะว่ายังไม่ได้กินน้ำมูจักเทือ
จักเที่ยเนาะ
แต่ว่าทีมงานภาควิถีอีสานเนี่ยได้กินมาทุกคนแล้ว
นั่งเอาขาจะ
เดี๋ยวถ้าผมผู้เดียวล่ะ
ครับก็เลยพาพันพรมมาหาอยู่หากินเสร็จแล้วครับพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินไป แต่กันนี่ครับผมคือบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงไทยหน้าครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือหน้าที่เป็นวานแล้วครับพี่น้องครับนี่คือเฮาเอ็ดหน้าวาน ฟังนี่ก็เอ็ดเป็นตะกร้าครับผมเพราะว่าเอาไว้ถ่าสามเนาะแม่นบ่ ครับผมเอาไว้ถ่าดำไว้ถ่าดำหรือว่าไว้ถ่าสามหมอนวาง
สามมันละ
ครับแม่น ก็ถือว่าประสบความสำเร็จบ่ครับทีมงานภาควิถีอีสานมื้อนี้เฮา
มื้อนี้โอ้มันไปหาได้ว่ามันประสบความสำเร็จ
พอได้อยู่ได้กินไป
บ่ได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ
บ่ได้หลายก็สร้างมันเนาะเอาพอได้อยู่ได้กิน
บ่ได้อยู่
เนาะ นะครับพี่น้องครับคือฮวกที่เฮาไปหามาเนาะป้าเนาะ ก็มาใส่ขี้มาอย่างแล้วใส่ขี้ได้จังซี่ เกาะเนาะป้าเนาะครับผมเดี๋ยวถ่ายป้ามันเอาขี้เอาอย่างออกก่อนครับพี่น้องครับ แล้วก็สิเอาอยู่กินพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับคืออ่อมฮวกพี่น้องครับเอ็ดกินแรงที่ป้าเพิ่นเอ็ดไว้ก็คือเพิ่นใส่ขี้เรียบร้อยได้สองถ้วยครับผม ที่ครับไปหามาได้สองถ้วยก็คืออ่อมแซ่บว่าซั่นว่า
ได้หน่อยได้หน่อยเขาเคยว่าง่ายเลยเว้ย
วันนี้ก็มีลาบเป็ดแน่พี่น้องครับวันนี้มีไปหาขุด จีนอันโปมหลายวันนี้เพิ่นว่ากินจิหรีดเบิ่งกันนะมันแซ่บบ่ว่าซั่นว่านี่ครับผม โอ้ยอันนี้ก็เนื้อพี่น้องครับซอยจุจำแจ่วดีๆแซ่บๆนะพันผม โอ้เจริญอาหารได้กิน
อาหารมันก็จะเท่ามือที่จะผมเด็ดๆแต่ว่า
มีแต่ของอีสานเฮา
อีสานเนาะมีแต่ของดีๆ
เฮ้ยพี่น้องครับเดี๋ยวจะจังมาเดี๋ยวไปล้างไอ้ล้างมือกินข้าวแล้วกันครับพี่น้องครับวันนี้เฮาเอ้ยนี่ครับพี่น้องครับในอยู่ในกินเฮาเบิดบ่อยากไม่หลายสิ่งหลายแนวคุณน่ะผ่านหามื้อนี้กินข้าวเจ้าครับผม
คนไทยเลย
ของกล้อง
เป็นคนไทย
กินของกล้องอย่างดี
เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนไทยกูมื้อล่ะครับ
คนไทยอีสาน
ผ่านหากับเอ้ยผ่านอันนี้กับผ่านพุ่มกับเอาคำง่ายๆเลยเนาะว่าเนาะ
โอ้ยแซ่บไหมครับ
กินมกฮวก
หมกฮวกว่ะ
ส่งไปหาลูกหายากอยู่
เฮ้ย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บท่านว่าเอากินทุกคนครับ
นี่จิ้งหรีดครับ
เอาดีก็กิน
หัวจิ้งหรีด
ครับ เอาครับพี่น้องครับนี่
จิ้งหรีดมันจิ้งหรีด
แซ่บแซ่บพี่น้องครับ
คนญี่ปุ่นว่าอะไรกินจิ้งหรีดวะ
ครับผม กินเบิดละแซ่บเบิดเป็นแซ่บแซ่บพี่น้องครับอันนี้ก็เนื้อซอยจุ
แต่แนวดีๆมากินอ่างเพิ่น
ครับผม
เพิ่นได้สิอยากนำ
อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับผมเอ้ยเอาพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวจักหน้อยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับบ่ได้ถ่ายเบิ่งมื้อนี้บ่มีไม้เอามาตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครับพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้เอ้ยหมกฮวกครับผม ฮวกสองถ้วยอ๋อฮวกเนาะหรือว่าหมกฮวกอันนี้ก็เจเลดเฮ้ยอันนี้ ลาบเป็ดครับพี่น้อง นี่ครับผมนี่ครับแซ่บ เอาพี่น้องขออนุญาตกินข้าวจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เฮ้ยนี่นะครับพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับทีมงานพาวิถีทำมื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายโอ้ย
ผ่านพงกับสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
มากหลายมกฮวก
หมกฮวกมัก
สมกับไปหาทุกหายากอยู่ สมกับเสียเวลาไปตั้งว่าเกือบครึ่งชั่วโมง ได้มาสองถ้วยน้อยหนึงก็แซ่บแล้วเขาแล้วนำ
บ่หน่อยเด้
มันเป็นเนื้อเนาะมันเป็นเนื้อได้หัว
มันตัวใหญ่แล้วเนาะ ตัวเต็มวัยเขาเอิ้นเนาะ
มันสิออกขา
ครับแต่ว่าหาพอได้อยู่ได้กินพอได้พอดียายอยากไปก่อนเนาะ เฮาบ่เอาหลาย
เพิ่นสิขายหมด
ครับผมบ่ขายบ่ขาย
บ่ขาย
หาพอได้อยู่ได้กิน
ซื้อ
อันนี้พอได้ยาอยากกินปีละเทื่อเนาะพอผมเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จบ่
ครับ
คือเอา
แซ่บหลายเลยอยู่ในกินมีหลายอย่างหลายแนวครับผมครับ
อีสานเนาะหาหยังสิบ่สำเร็จ
เบ้ยพอได้อยู่ได้กินละ
อยู่ได้กิน
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้วิถีอีสานของไว้สำนีก่อนครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ